เมื่อช่วงประมาณสักห้าสิบหกสิบปีที่แล้ว ลุงของข้าพเจ้าเคยอาศัยทำมาหากินสมัยที่มีครอบครัวใหม่ๆในพื้นที่อำเภอหนึ่งของจังหวัดตาก ในสมัยนั้นพอพระอาทิตย์ตกดินชาวบ้านก็จะพากันปิดบ้านปิดเรือนเงียบสนิทไม่ออกไปไหนมาไหนกันเพราะสมัยนั้นอันตรายนั้นมีอยู่มากมายไม่ว่าทั้งจากผู้คนและสัตว์ป่าดุร้ายเนื่องจากว่าพื้นที่ที่ลุงของข้าพเจ้าอาศัยอยู่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับผืนป่าใหญ่ในเขตอำเภอนั้นพรานเมฆเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านและเป็นน้าของป้าสะใภ้ข้าพเจ้าเองแกมีอาชีพหลักก็คือเป็นพรานล่าสัตว์หาเอาเนื้อสัตว์ที่ล่าและของป่าที่หาได้เอาออกไปขายในตัวเมืองหรือไม่ก็แลกเปลี่ยนเป็นของกินของใช้ข้าวสารเอากลับมาที่หมู่บ้าน ทุกๆเช้าของทุกวันเมียของพรานเมฆก็จะจัดเตรียมข้าวห่อใส่ย่ามเอาไว้ให้พอช่วงสายๆแกก็จะแบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าป่าเป็นกิจวัตรกว่าจะกลับเอาก็ค่ำมืดทุกวันบางวันได้สัตว์ป่ามาก็พอขายบางวันก็ได้มาพอเอาเก็บไว้กินเป็นอาหารในครอบครัวเท่านั้นวันนั้นก็เช่นกันเมียแกได้เดินตามไปส่งถึงหนองน้ำบริเวณปากทางเข้าผืนป่าพอพากันเดินข้ามขอนไม้ขนาดใหญ่เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งของบึงเมียแกก็แยกออกไปหาเก็บผักที่อยู่มากมายในบึงไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกระเฉดพรานเมฆแกก็หยุดนั่งพักมวนยาฉุน สูบควันขโมงมองดูเมียเดินเก็บผักอยู่ที่ริมบึงจนหมดมวนแล้วก็ตะโกนบอกกับเมียว่าข้าไปแล้วนะ รีบเก็บรีบกลับล่ะแถวนี้มันอันตราย เมียแกก็พยักหน้าตอบแกก็แบกปืนสะพายย่ามเดินแยกเข้าป่าไป วันนั้นไม่ค่อยเหมือนกับวันอื่นๆดูเหมือนว่าโชคของแกจะไม่เข้าข้างเอาซะเลยเดินตามหาร่องรอยของสัตว์ป่าอยู่ครึ่งค่อนวัน ก็ไม่เห็นร่องรอยอะไรหรือพบเจอกับสัตว์แม้แต่ตัวเดียว เห็นแต่หน่อไม้เรียงรายตามทางที่ผ่านไปมา จนได้เวลาบ่ายๆ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาสักอย่างใจคอก็ยิ่งรู้สึกไม่ค่อยจะดีเข้าไปอีกไม่รู้ว่าเป็นอะไร ลองเดินต่อไปอีกสักพักเผื่อว่าจะมีวี่แววพบเจอกับอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจหันหลังกลับ ไม่ได้อะไรก็เอาหน่อไม้ก็ยังดีแกเลือกหักเอาหน่อไม้หน่อใหญ่ๆใส่ย่ามมาจนเต็มแล้วก็เดินไปบ่นไป คงเป็นเพราะว่าเมียเดินตามมาส่งเลยทำให้ฤกษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นานทีปีหนก็ไม่เคยจะออกมาพร้อมกันสักที เดินดิ่งรีบออกจากป่ามาจนถึงหนองน้ำเพราะว่าเริ่มจะเย็นมากแล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเมียของตนเองนั่งอยู่ที่ริมบึงก็ทำให้รู้สึกแปลกใจร้องถามว่านี่แกยังไม่กลับอีกเหรอ นี่มันบ่ายจนเย็นมากแล้วนะกลับบ้านกันเถอะวันนี้ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยมีแต่หน่อไม้ในย่ามนี่ละ พรานเมฆก็เดินข้ามขอนไม้มาก่อนหันไปก็เห็นเมียแกเดินตามมาแต่ไม่ยอมข้ามขอนไม้แกก็เลยหันมาร้องเรียกเมียเร่งให้รีบข้ามไปเร็วๆจะได้รีบกลับบ้าน จู่ๆสายตาของแกก็เหลือบไปเห็นเงาในน้ำทางฝั่งที่เมียของแกยังยืนอยู่เงาในน้ำที่เห็นทำเอาพรานเมฆตกใจก็เพราะว่ามันไม่ใช่เงาของเมียแกแต่กลับเป็นเงาของเสือโคร่งลายพาดกรขนาดใหญ่ ด้วยความตกใจจับปืนหันเข้าใส่แล้วก็สับไกโป้งกึ่งตั้งใจกึ่งไม่ตั้งใจเพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแน่กระสุนพุ่งเข้าที่ขาด้านขวาของเมียจนล้มฟุบลงไปกับพื้นก่อนจะเห็นร่างเมียลุกพรวดพลาดกระโจนวิ่งหนีเข้าป่าไปทางด้านหลังแต่ร่างที่วิ่งกระโจนไปนั่นมันร่างของเสือชัดๆทั้งที่ตอนแรกเห็นเพียงแค่เป็นเงาในน้ำเท่านั้นแกตกใจทำอะไรไม่ถูกก่อนที่จะตั้งสติได้ก็รีบเดินข้ามขอนไม้กลับไปดูตามรอยเลือดจนรอยนั้นหายเข้าป่าไปเดินหาร่องรอยอะไรบางอย่างที่ริมบึงดูว่าจะพบอะไรบ้างสุดท้ายก็พบกับกองเลือดและรอยลากบริเวณที่เมียแกเก็บผักอยู่เมื่อช่วงสายๆก่อนที่จะเข้าป่ารอยลากนั้นหายเข้าไปในริมชายป่าด้านในแกก็เลยตัดสินใจตามรอยลากเข้าไปในป่าลึกตามเข้าไปจนเจอร่างของเมียที่นอนตายตาเบิกถลนอยู่เห็นสภาพแบบนั้นทำเอาแกแทบช็อกทำอะไรไม่ถูกมองดูตามร่างกายของเมียถูกกัดฉีกเนื้อหนังหายไปบางส่วนดูจากสภาพแล้วน่าจะถูกเสือกัดกินนั่นเอง ทำได้ก็เพียงนั่งร้องห่มร้องไห้กำมือแน่นด้วยความเครียดแค้นก่อนจะรวบรวมสติอุ้มเอาร่างเมียกลับเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เห็นต่างก็ตกอกตกใจถามไถ่กันว่าเกิดอะไรขึ้นพรานเมฆก็นั่งหมดเรี่ยวหมดแรงทำอะไรไม่ถูกปล่อยให้ชาวบ้านนำร่างของเมียไปจัดการด้วยการฝังเอาไว้ที่วัดก่อนจะจับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องว่าคงถูกเสือฆ่ากินและมีผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านบอกว่าเสือหากว่ามันกินคนเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นเสือสมิงหากจะพากันเข้าไปตามล่ามันก็ขอให้ระวังตัวกันเป็นอย่างดีและห้ามไว้ใจคนแปลกหน้าเด็ดขาดอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขอให้ทำตามจะได้ปลอดภัยไม่มีใครตกเป็นเหยื่อให้กับมันได้อีกหลังจัดการศพของเมียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นพรานเมฆกับเพื่อนรักอีกสองคนนั่นก็คือทิดแก้วกับทิดแล่ตาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือและปืนผาหน้าไม้ที่ตนเองถนัด ออกตามล่าเสือทันทีในช่วงสายๆท่ามกลางเสียงชาวบ้านที่มาส่งและให้กำลังใจเพราะว่าทั้งสามคนนั้นถือว่ามีประสบการณ์และฝีมือในการล่าสัตว์มากกว่าใครในหมู่บ้านเดินตามหาร่องรอยของเสือไปทั่วตั้งแต่สายๆไปยันบ่ายก็ไม่พบเจอร่องรอยของมันแต่อย่างใดสุดท้ายก็เลยตัดสินใจพากันหาตัดไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้ใหญ่กลางป่าลึกนั่นพวกนี้ต้องออกตามล่าเสือนั่นให้ได้ก่อนที่มันจะหนีเข้าป่าลึกไปไกล เพราะว่ามันบาดเจ็บด้วยการถูกยิงเข้าที่ขาคงไปไหนได้ไม่ไกลมากนักหลังมัดห้างกันเสร็จก็นั่งกินข้าวห่อยังไม่ทันจะอิ่มจู่ๆสายตาของพรานเมฆก็เหลือบไปเห็นเสือลายพาดกรตัวหนึ่งเดินขากระเพกกระเพกผ่านไปไกลๆมีโอกาสแบบนั้นแล้ว คงไม่มีทางที่จะปล่อยให้เสือสมิงนั่นหนีรอดไปได้อย่างเด็ดขาดทั้งสามรีบละจากข้าวห่อพากันปีนลงไปจากนั่งห้างช่วงเวลานั้นก็โพลเพลเต็มทีรีบเดินดิ่งตามไอ้เสือลายพาดกรไปห่างๆด้วยความเงียบเกรงว่ามันจะรู้ตัวซะก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ระยะที่จะยิงมันได้เดินตามไปได้พักใหญ่ๆความมืดก็เริ่มลงมาปกคลุมทั่วทั้งผืนป่ายังดีที่มีแสงจันทร์สาดส่องลงมาพอให้มองเห็นอะไรเป็นอะไรบ้างยิ่งเดินตามไปลึกก็ยิ่งเงียบไร้ซึ่งเสียงของสัตว์ป่าและแมลงจนผิดวิสัย ด้วยสัญชาตญาณของพราน จึงบอกให้เพื่อนทั้งสองระวังตัวเอาไว้ให้ดี พรานเมฆก็ล้วงเอากระสุนอาคมที่อยู่ในย่าม ที่หลวงพ่อในวัดท่านอนุเคราะห์ลงอาคมมาให้อย่างเสร็จสรรพส่งให้ทิดแก้วกับทิดแหล่คนละสามลูกและบอกให้เปลี่ยนกระสุนที่อยู่ในลำกล้องมาใช้กระสุนลงอาคมของหลวงพ่อแทน ทั้งสามก็เดินตามมันต่อไปด้วยความระมัดระวัง มองไปรอบๆหาความเคลื่อนไหวที่มีอะไรผิดสังเกตเพราะว่ามันพ้นจากสายตาไปแล้วท่ามกลางความมืดมันอาจจะหลบซ่อนตัวหรือดักอยู่ทางไหนทางหนึ่งก็เป็นได้หากว่ามันรู้ตัวว่าถูกตามจู่ๆสายตาก็มองเห็นร่างร่างหนึ่งที่ยืนขวางทางอยู่ทำเอาทั้งสามคนนั้นถึงกับชะงัก เพราะว่าร่างที่เห็นนั่นมันเป็นร่างของเมียพรานเมฆที่ยืนหันหลังอยู่ในชุดเสื้อผ้าเดิมที่ใส่ก่อนที่จะถูกเสือฆ่าตาย ค่อยๆหันมามองคนทั้งสามพร้อมกับแสยะยิ้มโดยใบหน้าที่สยดสยองไม่ต้องบอกกันว่าอะไรเป็นอะไรนั่นคงไม่ใช่เมียพรานเมฆแน่ๆไม่เป็นวิญญาณก็อาจจะเป็นเสือสมิงที่มันแปลงร่างมาเป็นเมียของพรานเมฆแทนปืนในมือของทั้งสามระเบิดตูมออกไปพร้อมๆกันกระสุนพุ่งเข้าปะทะกับร่างของเมียพรานเมฆจนหงายหลังพึงล้มทั้งยืนก่อนที่จะลุกพรวดพราดขึ้นมากลายร่างเป็นเสือลายพาดก่อนตามที่คิดเอาไว้จริงๆคิดว่ามันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้มันกระโจนหนีเข้าไปในความมืดแม้จะยิงออกไปแล้วแต่ทิดแก้วกับทิดแหล่ก็ยังยืนตกใจตัวแข็งทื่ออยู่ ทำอะไรไม่ถูกมีแต่พรานเมฆที่วิ่งไล่ตามเสือสมิงนั่นหายลับไป หันกลับมาก็ไม่เห็นทิดแก้วกับทิดแหล่ซะแล้ว ก็เดินวนเวียนตามหารอยเลือดอยู่สักเดี๋ยวเดียว จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังตูมขึ้นมาอีกคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนทั้งสองพอวิ่งตามมาที่ต้นเสียงปืน ก็เห็นทิดแก้วนั่งเอามือกุมหัวไหล่เลือดอาบโดยที่มีทิดแหล่อยู่ข้างๆทิดแหล่ร้องบอกว่าไอ้เสือสมิงนั่นมันย้อนกลับมาแล้วก็กระโจนหนีไปทางด้านหน้านั่นแล้วพรานเมฆก็วิ่งตามไปตามที่ทิดแหล่นั้นบอกมองหารอยเลือดไปทั่วมันคงจะบาดเจ็บอย่างหนักและกลายเป็นเสือลำบากแต่เหมือนว่ามันก็ไม่ยอมหมดฤทธิ์ง่ายๆด้วยอาการบาดเจ็บจะทำให้มันมีอาการดุร้ายมากยิ่งกว่าเก่ามือขวาถือปืนมือซ้ายแกชักเอามีดหมอที่สืบทอดมาจากพ่อของแกกำเอาไว้แน่นหากว่าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาท่ามกลางความเงียบหูของแกก็ได้ยินเสียงร้องคำรามเบาๆด้วยความเจ็บปวดแต่ว่ามันอยู่ในความมืดแกค่อยๆย่องตามเสียงครวญครางเบาๆนั่นไปจนไปเจอกับร่างของมันที่นอนหมอบรออยู่ก่อนแล้วพริบตาเดียวมันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่พร้อมกับปืนที่อยู่ในมือของพรานเมฆระเบิดกระสุนสวนเข้าไปที่ลำคอของมันแต่ร่างของมันก็พุ่งเลยมาปะทะกับร่างของพรานเมฆจนหงายหลังผึ่งล้มลงไปหลอดจากคมเขี้ยวของมันอย่างหวุดหวิดแต่ก็ถูกกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่หัวไหล่จนรู้สึกเจ็บแป๊บชาไปครึ่งซีกมีดอาคมที่อยู่ในมือซ้ายก็กระหน่ำแทงออกไปอย่างไม่ยั้งมือยังไม่ทันที่มันจะฝังคมเขี้ยวเข้าที่ร่างของพรานเมฆ จู่ๆมันก็สะบัดตัวไปมาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดผละจากร่างของพรานเมฆออกไปล้มฟุบลงไปกองกับพื้นจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นเมียของพรานเมฆขึ้นมาอีกครั้ง ร้องครวญครางขอความช่วยเหลือแต่ว่าพรานเมฆรู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่มีความสงสารไม่มีความเห็นใจ ลุกขึ้นคว้าปืนยิงจ่อเข้าไปที่หัวอย่างจังกระสุนพุ่งเข้าเจาะกลางหน้าผากทะลุที่ท้ายทอยร่างเสือสมิงนั่นหน้าฟุบลงไปกับพื้นขาดใจตายคาที่ไม่นานร่างของมันก็กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรไปตามเดิมสิ้นเสียงปืนไม่นานเพื่อนทั้งสองก็วิ่งตามมาสมทบถึงได้รู้ว่าเสือสมิงนั้นถูกฆ่าตายไปแล้วทั้งสามพากันเดินโซซัดโซเซออกมาจากป่าในทันทีท่ามกลางความมืดคงไม่ต้องกลัวสัตว์ร้ายอะไรอีกแล้ว ทิ้งร่างเสือสมิงเอาไว้ในป่าแบบนั้นนั่นแหละเดี๋ยวรุ่งเช้าก็บอกให้ชาวบ้านมาจัดการว่าจะนำเอาร่างเสือสมิงตัวนั้นไปทำอะไรกันบ้างช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็ได้พาเอาหลวงพ่อที่อยู่ในวัดเดินเข้าไปหาร่างเสือสมิงที่อยู่ในป่าจัดการใช้อาคมสะกดวิญญาณเสือสมิงร้ายเอาไว้แม้ว่ามันจะตายไปแล้วก็อาจจะไปสิงสู่กับใครสร้างความเดือดร้อนได้อีกจัดการสะกดเสร็จเรียบร้อยก็ให้ชาวบ้านช่วยกันแล่เอาหนังเสือสมิงนั่นออกมาแล้วก็จัดการฝังซากที่เหลือนั่นเอาไว้ในป่านั่นเอง หนังเสือสมิงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดแห่งนั้นจนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเลย